สบายดีพี่น้อง สุขุสุขคนพี่น้องเด้อ แม่เฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้องแม่หมอนลาบปลาเด้อมื้อนี้เด้อ ลาบปลาใน ตัวหนึ่ง ต้มแล้วเรียบร้อยลาบ อันนั้นก็น้ำต้ม
ปลายัง ปลายัง
ปลาในเดี๋ยวพี่น้องหัวมันตัวบักใหญ่เลยหัวบักใหญ่เลยดิ ตัวเดียว
แล้วก็ผักกินกับพี่น้อง
ซื้อตัวหนึ่งเศร้าพันกีบ ก็ เจ็ดสิบกว่าบาทแล้วพี่น้องตัวหนึ่งตัวเดียวนะ อันน้ำอันนี้ก็แม่หมอนปรุงพอดีเลยเรียบร้อยบ่ได้ใส่หยังอีกเพราะว่าเฮาลาบปลาเฮาต้อง ปรุงน้ำให้มันพอดีเฮาจึงบ่ได้เติมหยังอีก เพราะว่าพอแล้วเฮาก็จะเอาหอมลงข้าวคั่วหมกเผ็ดแม่หมอนตำใส่พร้อมกันกับปลาเลย ตำพร้อมกัน เอาลาบแล้วก็เขาจะมาขั่วพี่น้องบ่ได้กินดิบดอก ขั่วให้สุกซะก่อนจึงกินแม่หมอนบ่เคยกินดิบ ยังคือกันบ่กินดิบจักอย่าง ต้องสุกทุกอย่าง บ่เคยกินแต่ใดมาเลย เราก็บ่กินเราบ่เคยกินดิบ ต้องเฮ็ดให้สุก เฮาสิลาบปลาเราก็ต้องขั่วสุกซะก่อน เห็น เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าแม่หมอนลาบปลาให้กินแน่ว่าซั่นเด้อืม ก็เลยจัดให้เด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนลาบปลาให้กินเด้อมื้อนี้มา กินเด้อลาบปลาในเด้อ จัดให้แล้วลาบปลา ที่ว่าออมหอยน่ะแม่หมอนกินหอยบ่ได้เด้อขอมาว่าให้แม่หมอนออมหอยให้กินแน่นะ แม่หมอนกินหอยบ่ได้ กินแล้ว พิษพยาธิ กินบ่ได้หอย อยากอยู่ออมหอยแต่ กินบ่ได้เด้อ <laughs> แม่เฮ็ดให้บ่ได้เด้อออมหอยเพราะว่าเฮ็ดก็บ่ได้กินคือว่านั่นแหละแม่กินหอยบ่ได้ กินแล้วเจ็บกระเพาะกินหอย พอแล้วพี่น้องเอาหอมลง
มีก็ใส่หอมลงพี่น้อง
เอาหอมลงกระจบเลยได้พี่น้องเอ้ย รอถ่าขัวอย่างเดียวไป เพราะว่าเฮาใส่เครื่องปรุงหยังแล้วเรียบร้อยแล้ว ขัวมันสุก
จิเตรียมขวพี่น้อง
ขัวสุกเลยก็กิน แล้วเลยพี่น้องลาบปลาใน ลาบสุกแล้วก็ขัว เออลาบแล้วก็ขัวมันสุกพี่น้องลาบสุกแล้วก็ขัวอันนี้ก็ต้มน้ำสด ในกระจามอันเครื่องในไก่
ถ้าผักกินกับพี่น้อง
นี่ก็นม ทอดกล้วยทอดมันแอปเปิ้ลจะพิงเปิ้ล
มา มาแซ่บๆกันพี่น้องเด้อ
สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อมื้อทุกผู้ทุกคนเด้อทางไกลทางไกล มามา
สบายดีพี่น้องสุขุสุขพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกินเด้อพี่น้อง
ลาบปลาในพี่น้อง ซื้อปลาในตัวหนึ่ง
กินตัวนี้พี่น้อง
เจ็ดสิบกว่าบาทนี่แหละ
แซ่บ
ตัวเดียวกับพอดีมาลาบ แล้วก็ซื้อแอปเปิลซื้อขนมแน่ผักกินกับกับหมักแตงผักกาดน้อยพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อหมดทุกผู้ทุกคน มาเด้อสลีเอ้ยกินข้าวน้ำเอื่อยไปละเด้อ ตุ๊กตาเอ้ยกินข้าวน้ำแม่เด้อเด้อ มาเด้อเฮ้ยวางต้นแล้วก็ เพนเฮ้ยเป้มาเด้อเฮ้ยเพื่อน <laughs> แล้วก็ พุดเนาะทำกันเด้อแล้วก็ อัน ลูกจีดมาเด้อ ที่อยู่ยังเนาะนางจีดอยู่ประเทศยังละแม่ก็ลืมละ ซื้อคือน้องสาวไป <laughs> มามามากินน้ำกันไปพินมาเด้อพินเด้อน้องเล็กน้องมิกกี้ทำกันเด้อ ลาบปลาเหมือนนี่ฮะ มามา เอฟซี เอฟซีเพิ่นขอมาแม่มอนลาบปลาสุกินแน่จัดให้เด้อมื้อนี้เด้อลาบปลาใน มามากินน้ำกัน ที่ว่าออมหอยเนี่ยขอออมหอยเนี่ยแม่มอนบ่ได้กินหอยเด้อกินแล้วพิษ แม่มอนจัดให้บ่ได้เด้อออมหอย <laughs> แม่มอนกินบ่ได้ กินแล้วมันจักมันเป็นอะไรมันอยู่ยากโลดมันกินหอย มันพาให้เจ็บอันนี้โลดนะพี่น้องกินหอยนะสิหอยหยังกะยามันแบบกินแล้วมันเจ็บ แล้วก็เลยบ่กิน แม่เฮ็ดทำบ่ได้เด้อแบบออมหอยให้กินแน่เพิ่นว่า <laughs> แม่ออมให้บ่ได้เด้อเด้อแม่กินบ่ได้หอย แม่ลาบปลาเดี๋ยวสิกินมามามากินนำกันเมื่อทุกคน เอฟ ซี ทางลาวแล้วก็ทางไทย ทางต่างประเทศมาเด้อ กินแกงลูกชิ้นนะ
มันแซ่บอยู่พี่น้อง
<laughs> กินแกงลูกชิ้นมื้อเช้า
นี่เขาเต้นคนเบิ่งเขาบอกได้หลายเนาะ สอนเต้นค่ะ
จะเต้นบ่
อ่ะ
อืม เบิ่งร้ายจะเต้นเก่ง มันค่าเห็ดกับเขามันมันเต้นเรียกมันคำ มันเลือกเห็ดขา มันขาจะมาพยายามมันคำ ฝนตกพะยากโหลดขีดโหลดยังโหลดขีด อยู่ยังคำนะ ขนาดเห็ดก่อนได้หนิ มันคำเนี่ย หลายคนบ่เต้น
มีจะห้าม เอาบอกกล้าขึ้นเต้นอายคนเขาจะว่า
เอา เจ้าผู้เดียว เขาเผยต้นตีให้เส้นข้างในบ่
อืม
เออ เต้นแล้วลูกแสดงความสามารถ เต้นโลด ใครมีความสามารถก็ได้คะแนนดี อาจารย์ก็ให้คะแนน ตอนนี้ก็ตัวใหญ่เติบไปพี่น้องเดี๋ยวหัวมันนะ ตัวใหญ่เติบ ปลาน้ำคลอง ปลาเพิ่นน้ำมาแต่คลอง โอ้เดี๋ยวฝนตกเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยก็ตกคือกันบ่เนาะ ลาเถอะมืดมือเลยมืดมือมืดคืนเลย นั่นก็เงียบเดี๋ยวนี้ นั่นก็เงียบ พายุเขา พายุเวียดนาม เขาลาวเขาไทย หาโมงปลายเลย ทำไว้เลย งานนี่ทำไว้
มันคือตะกี้
ทำไว้นานแจ้ง เก่าหกโมงนั่น แจ้งเดี๋ยวนี้หกโมงยังมืดอยู่นะ หกโมงเช้า ว่าแต่เนี่ยว่าแต่บ่ทันได้สวย ก็เลยนอนตื่นสวย แตงหน่อยแค่ แตงหน่อยแตงขี้ไก่ไปเลย ไม่ได้กินแตงแค่
ซื้อซื้อกับแตงขี้ไก่
ขนมทอดนี่แซ่บๆนะ สอดใส่ในงา เผือก เผือกแน่มันแน่กล้วยแน่ ปนกัน แตงคนไปตลาดแต่บ่ายพี่น้องเอ้ย อย่าคนต้องห้าม ไปส่งเสาคิงคนไปโรงเรียนก็ไปตลาดเลย
จับ วางวางวางเขาไปซื้อน้ำอาจารย์นะ เมื่อเช้านี่คือบ่มาเพิ่นว่า อาจารย์สอนธรรมชาติ
ไป
อาจารย์แป้ว
เผ็ดไงน้ำตาย่อยกินยังน้ำตาย่อยบ่เผ็ดแต่น้ำตาย่อยโอ้ยลูกเอ้ย ก็มันสิเผ็ดแต่บ่มีอันเผ็ดจักอย่างเลย ใครเว้าคือบ่มา อาจารย์
อืม
เอาเข้าไปโรงเรียนบ่เสาร์
อืม
แม่นบ่ ผู้ใจไปก็
ไป
แต่ว่านี่นะ
ขันเรียกก็สิเป็นหยัง
คิดว่าบ่ได้ไปฝนตกแต่ร้านก็เลยบ่ได้มาแต่ก็ว่าแนวนั้นว่าลูก ฝนตก ไปบ่ได้ ร้านก็เบิ่งอยู่คือว่าบ่เห็นมีไผไปโรงเรียนร้านก็เลยบ่ได้มาแต่ว่าแนวนั้น
เพราะอาจารย์สอนม่วนละ เดี๋ยวละอาจารย์
เปลี่ยนบ่
อืม
แบบว่าชั่วโมงหนึ่งอาจารย์หนึ่งมา ชั่วโมงหนึ่งอาจารย์หนึ่งมา
อืม
โอ้เป็นแนวนั้น อยากมาผู้เดียวหันสอนจนหอนโมงเลิกบ่แม่นเนาะ ผู้ชายบ่
ผู้หญิง
แต่ว่าเว้าม่วนนี่นะ ก็บ่มาเพิ่นว่าติ
ที่รถก็คือบ่มาเพิ่นว่าขี่รถกลางไป
วันนี้ใส่เสื้อกันฝนไป คันบ่เข้าก็มาไปลองเบิ่งฝนตกมันเข้าใส่เสื้อกันฝนไปบัดนี้ ฝนตกก็แข่งนั้นเฮ็ดได้ได้ อยากได้วีซ่า ตั้งใจเรียน ให้อาจารย์เพิ่นย้องให้เพิ่นฮักเพิ่นแพง อย่าเป็นเด็กดื้อ ต้องมีความสามารถขึ้นไปเต้น ถึงให้คะแนนคนมีความสามารถนี่ที่ได้คะแนนดี อนาคตสิไปไกล
และเพิ่นว่าเพิ่นสิส่งเสริมอีก
อืม
ส่งเสริมโอนเงินอิหยังล่ะเพิ่นว่า
เอออ่านเห็นบ่
ได้ยินอาจารย์ว่า
อ่าน นั่นนั่นน่ะ ผู้ใดเก่งผู้ใดมีความสามารถเด้อ เพิ่นส่งเสริม
แต่ละที่
ให้ ตั้งใจเด้อลูกเด้อ คนขี้อายเนี่ยคนบ่มีความสามารถนั่นตัดอนาคตคนบ่มีอนาคต เป็นคนที่มีอนาคตนี่ต้องแสดงความสามารถ แสดงความกล้าหาญ เก่งสุดๆครูอาจารย์เพิ่นสิย่อง นี่แม่เฮียนตะกี้ ครูอาจารย์ฮักแม่ขนาดเลยได้ตะกี้แม่เฮียน ออกมาร้องเพลงเอาคะแนน ใครมีความสามารถ
ให้โดดเด่นน้องเฮียนกับคนกับเลือกคนนั้นแล้ว
เอาไปร้องได้แม่น่ะ มาลำหาเอาคะแนนไปลำได้ลำยังก็ได้มีความสามารถ ออกไปลำแม่น่ะที่หนึ่งเฮียนตะกี้ การร้องการลำน่ะ แม่ไม่ได้ตกนะปีศาจเนี่ย เราต้องมีต้องแสดงความกล้าหาญ แสดงความสามารถของเฮามีในโตเฮา บ่ต้องอาย เฮาเต้นให้มวลชนเบิ่ง เขาแฮ่งอยากเบิ่ง เขาแฮ่งอยากเบิ่งการเต้นการลีลาเฮา เขามัก เต้นโลดไม่เต้นเต้นโลด เฮียนหัดร้องเพลงเจ้าถนัดร้องเพลงหยังเจ้าเฮียนโลด
ร้องเพลงเขาบอกถนัดเลย
เจ้าเฮียนเอาเจ้ามักเพลงหยังคือเจ้าจะต้องต้องเลือกเอาเพลงตัวที่เจ้ามักเจ้าจังสิได้
จากการเต้น
เจ้ามักเพลงแบบใดเพลงสตริงบ่เพลงหยัง มันขึ้นกับตัวเองมักได้จังได้เด้อ
เอาคลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเดินกดไลค์กดแชร์ช่องน้องคิงยายหมอนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องน้องพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย